ทำนายฝัน ฝันเห็นจระเข้ ฝันเห็นจระเข้หลายตัว ลางดี หรือลางร้าย พร้อมเลขเด็ดให้โชคค่ะ จระเข้เป็นสัตว์ที่ดุร้ายและอันตราย มักแสดงออกถึงความก้าวร้าวและความทะเยอทะยาน ในความฝันจระเข้มักเป็นสัญลักษณ์ของความอันตราย ความท้าทาย และความโชคร้าย ฝันเห็นจระเข้ โดยทั่วไปแล้วหากฝันเห็นจระเข้ มีคำทำนายว่าทุกคนในบ้านจะได้รับความสุขทั่วหน้ากัน จะมีลาภหลั่งไหลเข้ามา บางตำราก็ว่าหญิงมีครรภ์จะได้บุตรีน่ารัก ผู้เป็นโสดจะได้พบเนื้อคู่อุปถัมภ์ เลขเด็ดจากความฝัน ได้แก่เลข 2 7 และ 72 หากคุณฝันเห็นจระเข้ตัวใหญ่ จะได้มิตรจากทางไกล หรือเป็นชาวต่างชาติ อีกตำราก็ทำนายว่าจะเกิดข่าวดีหรือเจอเนื้อคู่ เลขเด็ดจากความฝัน 79 และ 95 ค่ะ หากคุณฝันเห็นจระเข้หลายตัว มีคำทำนายว่าจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ หรือเกิดข่าวดี หรือเจอเนื้อคู่ค่ะ เลขเด็ดจากความฝันคือ 26 และ 52 หากคุณฝันเห็นจระเข้ไล่กัด มีคำทำนายว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะมีเคราะห์ บาดเจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีการทะเลาะวิวาท เลขเด็ดจากความฝัน 34 และ 26 ค่ะ หากคุณฝันเห็นจระเข้กินคน มีคำทำนายว่าจะหมดเคราะห์ หากเจ็บป่วยอยู่ก็จะหาย คลายกังวล หรืออาจจะได้รับโชคลาภ การงานในหน้าที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งค่ะ เลขเด็ดจากความฝันคือ 47 และ 07 ค่ะ ข้อควรระวัง การทำนายฝันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ได้หมายความว่าความฝันที่เกี่ยวกับจระเข้จะเป็นจริงเสมอไป หากฝันเห็นก็อย่าเพิ่งวิตกกังวล ลองพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆของความฝันเพิ่มเติม แล้วตีความตามความเหมาะสมกับประสบการณ์และมุมมองของตัวเองจะดีที่สุดค่ะ